ก็รู้เฉยๆคิดไม่ดีก็รู้เฉยๆก็กลับมาอยู่กับ ผู้รู้เห็นไหมอยู่กับลมหายใจ อยู่กับฐานคืออย่าเข้าไปแทรกแซง นั่นแหละเรียกว่าวิปัสสนา ฮะเรียกว่ารู้รู้เฉยๆนี่แหละ ไม่ใช่ไป ไปอยากไปรู้ทำอย่าลืมนะพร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 ะอาหารบางบางบางองค์นะพูดธรรมะไม่ได้เลยนะ ไม่ออกก็จากกระแสแล้ว เห็นไหมกุศลก็ไม่มีบุญก็ไม่มีบาปก็ไม่มีเห็นไหม มันพ้นจากบอกตรงนี้ตรงนั้นเองพ้นที่แท้จริง กรรมเก่านี่เป็นวิบากเสร็จกรรมเห็นไหมพระองคุลิมานก็ต้องรับหรือนะพระโมคคัลลาก็รับนะ เหมือนพระอริยเจ้าหลายที่ยังมีชีวิตอยู่ท่านก็รับนะ เข้าใจไหมแต่จิตเนี่ยไม่เกิดแล้วคือปฏิจจสมุปบาทตัดขาดแล้วเห็นไหมไม่มีภพแล้ว อ่ามันคนละเรื่องเลยนะ นี่แหละเขาเรียกว่าคนละเรื่องเดียว